ลาบเมืองคือชีวิตของคนล้านนา
เจียงใหม่มันพัฒนาแบบก้าวกระโดดก็คือช่วงทักษิณเนี่ยครับ
ทำไมบางแสนเติบโตเร็ว เราจะต้องเอา professional เข้ามาช่วยเรา อันนี้เป็นหลักการทำงานของผมครับ
โรงงานมาตั้งในปีเดียว น้ำเริ่มเปลี่ยนสีเลย แล้วก็เหม็น
ทำไมกูจะต้องมาอยู่แบบนี้
คนภูเก็ตเนี่ยเราต้องรู้ว่าเขาเป็นคนช่างกิน ร้านหมี่จะเป็นร้านที่เป็นที่พบปะสังสรรค์ของทุกครอบครัว